มันมีคนถามผมเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้นะ มีคนถามผมเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่อง Ethereum และคำถามที่ผมเจอประมาณหนึ่งเนี่ยก็คือคนจะถามว่า Ethereum เนี่ยจะ all time high ไหม ซึ่งคำว่า all time high ผมมาตีความว่า Ethereum จะแซง all time high เดิมไหม ซึ่งของเดิมอ่ะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย เออ ผมเองอ่ะ โอเค อันดับแรกคือไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงถูกไหม แต่รอบนี้พอลองดูข้อมูลจาก on chain เนี่ย ไม่เกี่ยวกับกราฟเลยนะ ดูข้อมูลจาก on chain เนี่ย ผมบอกเลยว่าเหนื่อย ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเดี๋ยวอ่ะสมมติเราดูกราฟก่อนละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูกราฟให้ดูก่อน สำหรับใครที่ถือ Ethereum นะ ให้ดูอย่างนี้ คือ Ethereum เนี่ย เราต้องเข้าใจมันก่อน คือจุดเปลี่ยนของ Ethereum เนี่ย สำหรับผมเลยนะ ถ้าพี่ศึกษามันอะจุดเปลี่ยนของมันที่ทำให้ราคาของมันอะมีปัญหาแบบนี้คือเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake แต่เดี๋ยวเรามาเล่ากันอีกทีนึงแต่ผมอยากให้พี่ดูอย่างนี้ก่อน จุดเริ่มต้นของ Ethereum เนี่ย Ethereum เกิดขึ้นจากการที่ขอระดมทุน ไอ ซี โอ มาตอนปี สองพันสิบห้า แล้วก็เริ่มปล่อย Mainnet เนี่ยกลางปี สองพันสิบห้า ประมาณแบบกรกฎาคมมั้ง สองพันสิบห้า อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วราคา ไอ ซี โอ ของ Ethereum มันต่ำมากพี่ แล้ว Ethereum เนี่ยราคา ไอ ซี โอ นะ คนที่ได้ไปอ่ะได้ได้ไปทุนต่ำมาก ไม่ไม่ไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะไม่รู้กี่กี่เซนละกัน ไม่รู้กี่เซนต่อหนึ่ง อี ที เอช อ่ะ และ ไอ ซี โอ เนี่ย ถ้าเทียบกับปริมาณทั้งหมดนะตอนเนี้ย ไอ ซี โอ ตกราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าด้วย supply Ethereum ที่มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญเนี่ยพี่ เกินกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ ที่ที่ได้ต้นทุนจาก ไอ ซี โอ อ่ะ มีต้นทุนที่ต่ำมากๆ ต่ำ ต่ำกว่าหนึ่งดอลลาร์พี่ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง หลังจาก Mainnet ขุดมาเนี่ย ถ้าพี่ดูนะ ช่วงแรกเนี่ย ปี สองพันสิบหก ใช่ป่ะ กราฟเนี่ย ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ด้านขวาคือประมาณ แปด ดอล แล้วผมตีง่ายๆเลยเฉลี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพัน เนี่ย เกือบ เกือบปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก่อนที่จะขึ้นเป็นกระทิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตั้งแต่ สิบหก ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย ผมให้ว่าต้นทุนคือเส้นสีเหลือง เนี่ย พี่เห็นไหม ตอนมันมีตอนตลาดหมีก่อนที่ขึ้นน่ะ ต้นทุนของนักขุด เรียกว่าไม่ใช่นักขุด ต้นทุนของ Ethereum User ที่มาหลังจาก Mainnet ขึ้นน่ะ ตลอด สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ ผมให้ต้นทุนประมาณเนี่ย สองร้อย ดอล ผมให้ต้นทุนเท่านี้ สองร้อย ดอล แล้วพี่คิดว่า การที่มันจะยืนที่ราคาพันกว่าดอลได้อะ คนที่ต้นทุนต่ำๆ โอเทอริ Ethereum โอ จี เอยเนี่ย ต้นทุนที่ สองร้อย รวมถึงที่ ไอ ซี โอ มาเนี่ย พี่จะเริ่มเห็นข่าวจาก Look on Chain เนอะ ที่เขาทวิตอะว่าต้นทุนของพวก Ethereum โอ จี เอยที่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด อะ ก็ขาย ไอ ซี โอ ที่ได้จาก ไอ ซี โอ อ่ะ ไอ ซี โอ เนี่ย รู้ได้จากอะไร รู้ได้จากเหรียญ Ethereum ที่มาจาก Genesis เออ พวกข้อมูล ไอ ซี โอ เนี่ย ก็ขาย เพราะฉะนั้นการที่ Ethereum จะขึ้นไปเท่าเดิมได้อะ มันยากมากเลย เพราะอะไรพี่ มันมีคนจ้องจะขาย ต้นทุนของคนที่เป็น Ethereum โอ จี เอย หรือ ไอ ซี โอ เอยเนี่ย มันต่ำมาก สู้ยากมากที่ราคาจะกลับขึ้นไปที่ สี่พันแปดร้อย ได้ ผมคิดว่าคนจำนวนมากอะ ถ้าขึ้นไปเกิน สามพัน ก็พร้อมที่จะ สามพัน กว่าๆนะ ในรอบนี้นะ พูดถึงไซเคิลนี้นะ ก็อาจจะมีแรงขายอยู่มหาศาล แล้วทำให้มันไปไม่ถึงดวงดาวที่ สี่พันแปดร้อย อาจจะ อาจจะเป็นอย่างนั้น แล้วพี่คิดดูดิ กว่าจะไปถึงดวงดาวที่ สี่พันแปดร้อย จากตรงนี้นะ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ขึ้นไปเนี่ย ต้องขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่ ขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งผมอะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย ถูกไหม แล้วระหว่างทางอะก็จะมีแนวต้านคอยถูกพวกต้นทุนต่ำๆเทขาย ผมก็เลยมองว่าตัวไซส์พอร์ตผมที่ผมเลเวลเลทเนี่ย สมมติ สมมตินะ สัก สามพัน กว่าๆ อ่ะ ตี สามพันสองร้อย เงี้ย ถ้าถึงจริงอ่ะ จากตรงนี้มันก็ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ โห มันก็เยอะนะ ไม่ง่ายนะ สมมติเอา สามพันหนึ่งร้อย แล้วกัน เนี่ย สัก สามพันหนึ่งร้อย ก็ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเกิดถึงจริงนะ ผมอาจจะปิดพอร์ตที่ผมแบบ เลเวลเลท ซื้อ อี ที เอช มาใน ในขาย อี ที เอช ที่ผมแบบกู้มาซื้ออะไรอย่างเงี้ย ผมอาจจะขาย หรือ หรือถ้าเกิดผมหวังน้อยหน่อย ผมก็อาจจะแถวแถวบริเวณเนี้ยที่เกิดแนวต้านประมาณ สองพัน สองพันหก สองพันเจ็ด ก็ได้ เพราะว่าจริงๆ แถวๆนี้ผมก็จะกำไรแล้ว แต่กำไรน้อยมาก เออ กำไรน้อยมากอะนะ ก็ต้องรอดูต่อไปเราไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผ่านตรงนี้ก่อน เริ่มต้นเนอะ ที่เราตี ตีเมื่อกี้เนอะ มีแนวต้านที่ สองพันสองร้อย นะครับ เผื่อใครไม่ทันนะ เผื่อใครไม่ทัน มันจะมีแนวต้านแรกสุดเลยอ่ะ คือตรงนี้ อันนี้ข้อมูลจาก Glassnode นะ ทวนอีกทีนึง คือแนวต้านแรกสุดเลยคือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เอาเป็นว่าแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกัน เอาง่ายๆ แต่ตรงนี้อย่างที่เรารู้กันว่า วาฬซื้อ ผมก็เลยคิดว่าวาฬเนี่ยซื้อเนี่ยคงไม่ ไม่มีพฤติกรรมที่ประมาณแบบมือเปราะหรอก อาจจะ Diamond Hand ก็คือ ถึงตรงนี้เมื่อไหร่อ่ะ เขาคงไม่ขายเท่าทุนหรอก เขาก็คงรอถือต่อไป อ่า แต่ถ้าดูจากในกราฟตรงนี้ จุดต่อไปจาก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ตรงเนี้ย มันคือตรงนี้ นี่ สองพันสอง สองพันสองร้อย แต่ตรงนี้มันจะบางหน่อย แต่ไอ้เส้นตรงนี้มันก็ราคา ก็มี มีคลัสเตอร์ประมาณล้านกว่านะ อีท อ่ะ แต่ แต่ถือว่าบางหน่อย ไม่เหมือนตรงนี้ ตรงนี้ยาก ถ้าบรรยากาศตอนนั้นไม่หายจริงไม่น่า อาจจะไม่ผ่าน ตรงนี้ก็คือประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย แล้วกัน เนี่ย แล้วก็ สองพันเก้าร้อย ขึ้นไปประมาณเนี้ย ไว้ง่าย บริเวณเกือบเกือบตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปเกือบก่อนถึง สามพัน น่ะ แรงต้านตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ไม่แน่ผมอาจจะยอม ยอม ยอมปล่อยแถวนี้ แถวนี้ก็ได้นะ ที่ผมเลเวลเลทอยู่ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนนั้นอีกทีนึง แล้วก็อาจจะไปถือรอตลาดหมีเลย ไอ้ ไอ้ก้อนเลเวลเลทตรงนี้นะ อืม ก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะ ตัวกราฟ Ethereum ตัวนี้ผมก็เลยมองว่า โอ้โห แอบเหนื่อยเหมือนกันนะพี่ ใครที่ถืออยู่ก็เป็นกำลังใจให้ อย่างน้อย อย่างน้อย ระหว่างที่ถืออ่ะ อย่างน้อยต้อง stake เนอะ อย่างน้อยก็ยังโอเค ได้เหรียญมา แต่อันเนี้ยจริงๆในอีกมุมนึงถือเป็นดาบสองคม อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่าจุดเปลี่ยนของ Ethereum คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ราคาเนี่ยของ Ethereum อ่ะ มันอาจจะไม่มั่นคงและไม่ไปสู่ all time high ที่ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือการเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake เพราะอะไร การเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะพี่ ขอเห็นหน้ากันเลยนะ ใหญ่ๆหน่อย การเปลี่ยน Proof of Work เป็น Proof of Stake อ่ะ กำลังบอกว่าต้นทุนของ Ethereum ที่ผลิตใหม่อ่ะ มีต้นทุนที่ต่ำมาก ถูกไหม ถ้ามันยังเป็น Proof of Work อยู่เนี่ย มันจะมีต้นทุนในการขุดใกล้เคียงกับราคาที่อยู่ในตลาด เวลาเกิด Ethereum ผลิตใหม่ขึ้นมาเนี่ย ต้นทุน สมมติราคาตลาดอยู่ที่พันหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยถ้าพี่จะขุดได้อะ ต้นทุนก็ต้องต่ำมา สมมติต่ำมา สมมติอยู่ที่แปดร้อยอย่างเงี้ย เก้าร้อยอย่างเงี้ย ขุดได้ ถูกไหม แต่ถ้าเกิดต่ำไปสมมติต้นทุนอยู่ที่ห้าร้อยอย่างเงี้ย มันก็จะมีกำลังขุดเพิ่มมากขึ้น จะทำให้ต้นสุดท้ายก็ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆราคาตลาดอยู่ดี พี่เข้าใจใช่ไหม แต่พอเปลี่ยนเป็น Proof of Stake เกิดอะไรขึ้น ต้นทุนใกล้เคียงศูนย์บาท ถูกไหม ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ผมมี E T H อยู่ ผม stake ผมแค่แบ่งรายได้ที่ผมจะได้จากค่า stake อะแบ่งให้กับ Lido ไป แล้วผมไม่มีต้นทุนเลยคือศูนย์บาทนะ ต้นทุนผมอะ พอมันไม่มีต้นทุนเกิดอะไรขึ้น ก็จะขายราคาไหนก็ได้ไงพี่ อันนี้ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ E T H รอบนี้เนี่ย อาจจะไม่กลับ ในเฉพาะ cycle นี้นะ อาจจะไม่กลับไป all time high ที่ สี่หมื่นแปดพัน อาจจะต้องชดใช้กรรมเก่า แล้วไป all time high รอบหน้าหรือเปล่า อันนี้คือการตั้งคำถามที่เกิดขึ้นว่า E T H ที่ผลิตใหม่ทุกวันนี้ไม่มีต้นทุนเลยนะพี่ E T H หลังๆที่ผลิตมาต่อปีที่ ตอนนี้มี E T H ผลิตต่อปีราวๆประมาณ เก้าแสน E T H เนี่ย ต้นทุนคือศูนย์เลยนะ เกือบใกล้เคียงศูนย์แล้วกัน เพราะ Proof of Stake มันไม่มีต้นทุนขุด ถูกไหม อันนี้แหละที่วาฬเขาอาจจะทยอยขายออกมา เออ แต่ แต่ในอีกมุมนึงสมมุติว่าในเชิงของราคาเนี่ย มันทำ all time high ยากเนี่ย แต่ผมก็มองว่าจริงๆตามหลักของมันน่ะ ราคาของ E T H ก็ไม่ควรที่จะแพงนะ ในช่วงที่ E T H กำลังสร้างเมือง E T H เหมือนประเทศใช่ป่ะ และเงิน E T H เนี่ย เหมือนมันเป็นเงินประเทศอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะสร้างเมือง E T H เนี่ย เงินก็ไม่ควรแพงถูกไหม คนจะได้เข้ามาซื้อแล้วก็มาสร้างไง ถ้าตามหลักนะ อ่ะ พี่ถูกไหม เพราะว่า E T H ตอนนี้อยู่ในช่วงที่สร้างเมืองอยู่ที่ต้องสร้าง defi ใช่ไหม สร้างระบบการเงิน สร้างธนาคาร สร้างอสังหาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นประเทศใช่ปะ คนจะได้ไม่ต้องไปซื้อ E T H แพง E T H เนี่ย ไม่ได้มีไว้สำหรับการ store of value ไง ไม่ได้มีการไว้สำหรับการออมเงินไง แต่ E T H มีไว้เพื่อเป็นเงิน E T H เพื่อใช้จ่ายในประเทศ E T H เพราะฉะนั้นในช่วงแรกในช่วงที่มันพัฒนามันก็ไม่ควรแพง คนจะได้เข้ามาซื้อได้ไม่แพงมากแล้วก็มาพัฒนามัน มันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่อาจจะทำให้ช่วงที่ราคา Ethereum ไม่แพงเกินไปเนี่ย คนก็เข้ามาพัฒนามัน สมมุติว่าจากเดิมสมมติว่า เอ็น เอฟ ที ราคา หนึ่ง E T H อย่างเงี้ย จากเดิมที่มันราคาแบบก่อนหน้านี้ สี่พันแปดร้อย เนี้ย ตอนนี้ซื้อไอ้ เอ็น เอฟ ที หนึ่ง E T H นั้นในในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ อะไรอย่างเงี้ย พี่นึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วกัน เดี๋ยวจะยืดยาวเกินไปก็คือ ด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามา พี่ๆพอจะเห็นด้วยไหมว่า โอกาสที่ E T H จะ all time high เนี่ย จากข้อมูล on chain ที่พบรวมถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเนี่ย จาก proof of work เป็น proof of stake แบบเนี้ย การจะลุ้นให้กลับไป all time high ที่ สี่พันแปดร้อย เป็นเรื่องที่ยาก พอมันเป็นเรื่องที่ยากแบบนี้ ผมจึงไม่แนะนำให้พี่อ่ะ ดี ซี เอ Ethereum ไง เออ ผมถึงแนะนำให้พี่ Ethereum ดี ซี เอ Bitcoin ไง เพราะ Bitcoin เป็น Store of Value ชัดเจน แต่ อี ที เอช อ่ะไม่ใช่ อี ที เอช เป็นเงิน Fiat Upgrade เออ ถ้า ถ้าเปรียบนะ ผมพิมพ์บ่อยๆ ใน ใน Facebook นะว่า อี ที เอช เนี่ยเหมือนเป็น Fiat Upgrade เป็น Fiat ที่สามารถเก็บภาษีได้ตรงไปตรงมา เป็น Ethereum เป็นประเทศหนึ่งใช่ป่ะ แล้ว อี ที เอช เป็นเงิน แล้วเงินในประเทศนี้เก็บภาษีได้ตรงไปตรงมา ก็คือคนที่ทำธุรกรรมก็จ่ายภาษี นึกออกไหม อะไรแบบนี้นะ ก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปดูแล้วกัน อย่าเพิ่งเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะ ลอง เอ่อ วิเคราะห์ดูเองนะครับว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงกับ Ethereum เนอะ นะ แต่คำแนะนำของผมก็คือ อย่าไป ดี ซี เอ Ethereum เลย ไป ดี ซี เอ Bitcoin ดีกว่านะครับ